วันนี้เรามาดูเรื่องระบบคาปานะครับผม อันนี้ก็ DC ต่อสายไฟปกติได้ตัวแบตเตอรี่นะครับ อันนี้รถถอดกันชนหน้ามาแล้วนะครับ จะมีคนสงสัยถามว่า เราควรที่จะถอดปลั๊กคาปาหรือว่า DC ปลั๊กคาปาหรือจะถอดออกมาทั้งหมดนะครับ สังเกตนะครับ ตรงนี้จะเป็นสาย จากไดชาร์จเข้ามานะครับ จะลากมาเรื่อยๆนะครับ ดูข้างล่างนะครับไอ้ตรงขาวๆนะครับผม ที่เป็นกล่องพลาสติกขาวๆข้างล่างสุดนะครับ อันนั้นคือสายระบบไฟ เมนไดชาร์จนะครับ ลากมาเรื่อยๆ เนี่ยเห็นไหม สายไฟเมนจากไดชาร์จ มา ลากมา ลากมาสุดท้ายปุ๊บ มันจะมาเข้ากล่อง มันไม่ได้มาเข้ากล่อง มันมาฝากไว้เฉยๆกับตัวระบบกล่องคาปา เห็นไหมครับ ไฟไม่ได้เข้าคาปา เพราะงั้นไม่มีความจำเป็นที่จะต้องถอดใดๆทั้งสิ้นนะครับ ถ้าถอดคาปาปุ๊บ ตัวสายเมนไดชาร์จก็จะหลุด เราจะต้องเชื่อมต่อสายไฟเมนไดชาร์จเพื่อเข้าแบตเตอรี่ ไม่งั้นไดชาร์จจะไม่สามารถใช้งานได้ คาปาเราเพียงแค่ถอดปลั๊กตรงเนี้ย เฉยๆเท่านั้นนะครับผมก็สามารถ แก้ไขเรื่องระบบคาปาเสียได้นะครับผม ครับผมคาปาเนี่ยเราถอดแค่ปลั๊กเนี้ยแค่อันเดียว ไฟก็จะไม่เข้าที่ตัวระบบคาปาแล้ว ไม่มีความจำเป็นใดๆทั้งสิ้นที่จะต้องถอดตัว คาปาออกมาหรือท่านใดที่อยากจะไล่เบาน้ำหนักรถ อยากจะถอดออกมาก็ได้ เพราะตัวนี้มันจะหนักประมาณ 4 กิโล นะครับผม ตัวคาปาจะมีเฉพาะปลั๊กอย่างเดียว นะครับ